สืบเนื่องจากตำรวจไซเบอร์ได้รับเรื่องร้องเรียน กรณีที่มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรไปหาผู้เสียหาย หลอกว่ามาจากกรมสรรพากร แล้วอ้างว่าจะทำเรื่องลดภาษีให้ แต่ไม่ต้องเดินทางมาที่สำนักงาน ต่อมาให้แอดไลน์แล้วกรอกลิงก์ทำตามขั้นตอน หลังจากนั้นมือถือผู้เสียหายค้างทำอะไรไม่ได้ เมื่อใช้การได้ปกติ พบว่าเงินในบัญชีที่ติดตั้งแอปธนาคารสามบัญชีถูกโอนออกไปหมด รวมมูลค่าประมาณสองล้านบาท จากการรวบรวมพยานหลักฐาน เจ้าหน้าที่ตำรวจขออนุมัติศาลจังหวัดมหาสารคาม ออกหมายจับนายอันนบอายุ สี่สิบหก ปี ชาวจังหวัดกำแพงเพชร ต่อมาในวันที่ สิบ กรกฎาคม หกหก เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมได้สืบทราบว่านายอันนบซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับมาปรากฏตัวบริเวณวัดแห่งหนึ่งในอำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร จึงได้เดินทางมาตรวจสอบ พบผู้ต้องหาอยู่ภายในวัดดังกล่าว จึงได้แสดงตัวและอ่านหมายจับรวมทั้งได้ให้ผู้ต้องหาตรวจสอบหมายจับและอ่านหมายจับเอง ซึ่งผู้ต้องหายอมรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจริง และไม่เคยถูกจับตามหมายจับนี้มาก่อน จึงได้แจ้งให้ผู้ต้องหาทราบ และได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ตำรวจไซเบอร์ฝากเตือนให้ผู้เสียภาษีระมัดระวังกลลวงจากมิจฉาชีพด้วย ซึ่งในปีที่แล้วพบมีการแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่กรมสรรพากร โทรศัพท์หลอกลวงผู้เสียภาษีในกรณีต่างๆ เช่นอ้างว่าจะคืนภาษีให้ อ้างว่าเป็นหนี้ภาษีอากรค้างกรมสรรพากร หรือในเรื่องอื่นๆ โดยมีเงื่อนไขให้กดลิงก์ปลอมตามที่ส่งให้ทางแอปพลิเคชัน ไลน์ หรือให้แจ้งรหัส โอ ที พี หก หลัก โดยอ้างว่าจะดำเนินการให้ จึงขอย้ำเตือนประชาชน อย่าหลงเชื่อการแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากร โทรหา ส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งให้ประชาชนยื่นแบบหรือให้ชำระภาษีประจำปี เพราะอาจทำให้ท่านสูญเสียทรัพย์สินได้